ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมื้อนี้น้อยโคกกลางกสิพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมรถหยอดเข่าเพื่อนนะครับ มื้อนี้กสิพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมมาชมรถหยอดเข่านะครับ แต่ตรงนี้จะบ่แม่นรถหยอดเข่านะครับตรงนี้ จะเป็นรถมักกีฬานะครับคือว่าเพิ่นจะบดดินก่อนนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดเก่า ไร่ข้าวโพดเก่าแล้วเพิ่นก็จะมาไถที่ไถที่แล้วเพิ่นก็สิ ใส่รถนะครับนี่ ก็คือว่าดินมันบ่เรียบ นะครับไถขึ้นมาดินก็สิเป็นก้อนประมาณนี้นะครับ บ่เรียบก็สิเพิ่นก็สิใส่รถนะครับนี่ครับ ใส่รถมาบด มาบดดินลงซะก่อนนะครับ บดดินลงแล้วค่อยจะเอารถหยอดมาหยอดเขาอีกเทื่อนึงนะครับ ก็คือว่าข้าวโพดนี้เพิ่นก็ตัวนี้ก็คือว่าปั้นแล้วก็บดไถให้เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเบายุยนะครับเบายุยบรรหลวงครับนี่เป็นผู้ขับนะครับ เครื่องเพิ่นก็สิประมาณนี้แหล้วครับเครื่องเพิ่น นะครับ ทางนี้จะย้อนเสียงจักหน่อยนะครับ จะเสียงดังจักหน่อยครับมื้อนี้นะครับ เพิ่นก็สิบดไปที่นะครับนี่นะครับ จะบดเพิ่น นะครับหลังจากที่ว่าบดไปแล้วคือว่าดินมันก็จะจะเรียบลงนะครับคือว่ากดดินลงนะครับนี่ครับ กดดินหรือว่าที่ว่าถ้าเพิ่นยังทันได้อันนี้นะครับเพิ่นยังทันได้ยังทันได้บดมันก็สิเป็นประมาณนี้เลยครับนี่ นี่ครับก็จะบ่เรียบนะครับ ก็คือว่าบดลงให้มันเรียบแล้วเพิ่นก็จะมาหยอดเขานะครับหยอดเขาแล้วเพิ่นก็จะเอารถมาบดอีกเทื่อนึงคือกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมตอนที่ว่าเพิ่นกลับมาเลยนะครับนี่นี่ครับเพิ่นก็จะบดคือว่าจะบดกลับไปกลับมานะครับก็แล่นกลับไปกลับมาคล้ายเฮาไถนาบ้านเฮานะครับ ตัวนี้ก็สิได้กว้างอยู่ประมาณหกเมตรนะครับนี่นี่ครับ ตัวมักกีฬาเพิ่นนะครับ ความกว้างก็สิได้อยู่หกเมตรนะครับ ก็สิแล่นที่แล้วครับตัวบดนะครับเป็นลูกกลิ้งเหล็กเลยนะครับนี่ คือว่ากดดินกดก้อนขี้ไถลงไปเลยนะครับนี่ นะครับ พอเพิ่นไปสุดเพิ่นก็จะไปไปเริ่มร่องใหม่ก็จะวนไปวนมาคือจั่งเฮาไถนาแหละครับ ครับ เดี๋ยวผมพาชมใกล้ๆนะครับ นี่ครับก็คือว่าบดบดลงให้ให้เรียบนะครับ เพื่อที่จะหยอดเข่านะครับ ก็หนาหนึ่งก็บดไปได้ประมาณหก หกเมตรนะครับความกว้างของเพิ่นนะครับ ที่สามารถบดดินลงได้นะครับ สำหรับตัวที่บดลงแล้วก็สิเป็นประมาณนี้นะครับก็คือว่าก็ก็เรียบลงไปนะครับนี่ครับ บดบดก้อนขี้ไถหรือว่าบดไอ้ต่อข้าวโพดลงจักหน่อยนะครับ คือว่าไรนี่เพิ่นเก็บข้าวโพดแล้วเพิ่นก็ปั่นลงเลยนะครับปั่นลงเฮ็ดปุ๋ยเลยนะครับก็หยอดเข้าบาเล่เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเพิ่นจะกลับมาอีกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ก็ทันได้บดก็สิเป็นแบบนี้เลยครับที่ทันได้บดลงนะครับ พอเพิ่นบดแล้วแล้วก็จะเอาเพิ่นก็จะเอารถมาหยอดเข้าเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับเพิ่นก็จะเฝ้าหยอดจักหน่อยนะครับ นี่ครับบ่าวยุ้ยนะครับบ่าวยุ้ยบ้านหลวงครับ เป็นผู้มาบดนะครับนี่ รถกับคันใหญ่นะครับประมาณนี้เลยครับ เพิ่นก็จะบดกลับไปกลับมาคือว่าแล่นวนไปเรื่อยคือเฮาไถนาเนี่ยแหละครับ นี่ครับ เป็นนาเป็นนาไปนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมรถที่ว่าเพิ่นหยอดเข้าเลยนะครับ บ่าวยุ้ยเพิ่นก็สิบดอยู่ทางนี้ คือว่าบดดินให้มันเรียบนะครับบดดินลงทางนี้ก่อนนะครับ ทางรถหยอดเข้าเพิ่นก็สิอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับรถหยอดเข้านะครับ นี่นะครับสำหรับรถหยอดเขามันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือว่าเครื่องหยอดเขาในคีย์บอร์ดนะครับนี่ นะครับ คือว่าบ่แม่นบ่แม่นเครื่องที่ว่าจ้างมาจากโรงงานนะครับ เครื่องนี้ก็หยอดได้หลายเครื่องครับนี่ แต่จะเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะกลับคือว่าเพิ่นจะมาหยอดร่องนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคนละรุ่นนะครับนี่ตัวหยอดเขาเพิ่นนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอีกแบบรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือว่าบ่เป็นรุ่นที่ว่า เป็นเครื่องรุ่นใหญ่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็หยอดได้กว้างอยู่ครับนี่หยอดได้ประมาณสี่เมตรเกือบห้าเมตรนะครับ ก็หยอดได้หลายร่องเลยนะครับนี่ นี่ครับ หยอดได้อยู่ประมาณ โอ้ประมาณเกือบสามสิบร่องเงื่อนครับ นี่ครับสำหรับตัวหยอดเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ครับจะเป็นใบมีดนะครับนี่ครับพอดีบารมีเพิ่นใจดีเพิ่นผ่อนให้นะครับ นี่ครับ เม็ดเขาก็จะจะลงหนีเลยนะครับตัวนี้แถกร่องเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นใบมีดสองโตนะครับ เป็นใบมีดสองโตประกบกันก็จะแทกร่องคือว่าเอาใส่ล้มเพื่อนนะครับตัวนี้ เป็นสายยางใส่ล้มนะครับ แทกร่องแล้วก็ปล่อยเขาออกเลยนะครับนี่นี่ครับ เพิ่นก็จะใส่โซ่ลากเอานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับลากดินกบเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือว่าหัวหน้าเพิ่นผ่อนเครื่องให้นะครับให้พี่ๆน้องๆบ้านเฮาพอได้รับชมแบบใกล้ๆเลยนะครับ นะครับ ไปแล้วครับขอบคุณหลายๆครับหัวหน้าที่เพิ่น ให้พี่ๆน้องๆบ้านเฮาได้เบิ่งนะครับเพิ่นก็จะแล่นใกล้ๆนะครับ คือว่าแล่นช้าๆให้ได้รับชมนำกันนะครับ สำหรับที่ว่าเพิ่นหยอดแล้วนี่เพิ่นก็จะมีนี่นะครับ ก็จะมีรถมาบดอีกเทื่อนึงนะครับนี่ครับแต่จะบ่แม่นรถแบบของบ่าวยุ้ยนะครับ จะเป็นตัวบดอีกนะครับ ก็คือว่าใส่มาบดดินลงให้มันแน่นนะครับตัวกดดินนะครับ ก็จะเป็นมัจจลาอีกเทื่อนึงนะครับ เพิ่นอาจจะมาฟังนี่บ่ครับนี่เดี๋ยวผมจะ จะมาดักเพิ่นอยู่นี่นะครับ นี่ครับ คันใหญ่ครับคันใหญ่รถหยอดเขา นี่ครับ ตัวนี้ก็หยอดได้กว้างประมาณห้าเมตรอยู่ผมว่า นะครับสำหรับที่ว่าหยอดได้นะครับ ก็คือว่าเพิ่นคันได้หยอดมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ คือว่าที่เพิ่นยังคันได้หยอดนะครับ ก็สำหรับตัวนี้จะเป็นรถหยอดเขาที่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยน้ำนะครับนี่ ก็คือว่าหยอดน้ำเมล็ดพันธุ์ข้าวซื่อนะครับตัวนี้ นะครับ เพิ่นก็สิใช้ จี พี เอส นะครับสำหรับตัวนี้ครับ ก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับสำหรับรถหยอดข้าวนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่นจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยพร้อมนะครับเพิ่นจะใส่แต่เมล็ดพันธุ์ข้าวซื่อนะครับตัวนี้ ก็คือว่าหยอดแต่ข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นป่าข้าวโพดนะครับป่าข้าวโพดเก่า ก็คือว่าเพิ่นเก็บข้าวโพดออกได้แล้วเพิ่นก็จะสี เก็บข้าวโพดออกได้แล้วก็สีคือว่าสีข้าวโพดไอ้สีสีต้นสีอันนี้มันนะครับสีต้นสีก้านนะครับ ก็คือปั่นลงให้เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ ปั่นต้นข้าวโพดลงให้เป็นปุ๋ยไป ในดินนี่นะครับเป็นปุ๋ยสดไปเลยนะครับ แล้วเพิ่นก็จะหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวใส่เลยนะครับ ก็ใส่ จี พี เอส เพื่อนนะครับนี่ก็ได้ตัวนี้ก็ใส่ จี พี เอส เพื่อนนะครับ นะครับ พอสุดเพิ่นก็จะยกขึ้นนะครับยกขึ้นเพิ่นก็จะเข้าร่องไม้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ สำหรับรถเพิ่นนะครับก็จะใส่ จี พี เอส นะครับ จับร่องไปเรื่อยๆนะครับ พอเขาร่องได้เพิ่นก็จะปล่อยลงนะครับ ก็คือว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนี่เพิ่นก็จะเอารถมาบดอีกเทื่อนึงนะครับ มาจิล่าดินนะครับ คือว่ามาจิล่าดินให้แน่นนะครับให้เม็ดข้าวมันแน่นนะครับมันจะได้เกิดเร็วนะครับ ใส่ใส่โตกดเม็ดข้าวลงกดดินลงให้เรียบนะครับ กดดินลงให้เรียบเม็ดข้าวให้แน่นไปเลย ก็คือว่าเพิ่นหยอดแล้วมันก็จะถมไปเลยนะครับ ก็จะบ่มีพวกนกพวกหนูที่ว่าสามารถมากินได้นะครับ ก็คือว่าหยอดลงไปก็บ่เห็นเลยนะครับ ก็เฮ็ดดีครับบ้านนี้เฮ็ดดีครับทันสมัย นี่ครับ เพิ่นหยอดไปก็คือว่าเหลียวบ่เห็นเม็ดข้าวเลยดินก็จะกลบไปเลยนะครับ กลบเม็ดข้าวแค่ว่าเอาเครื่องมาบดอีกเครื่องนึงบดให้แน่นให้ดินเรียบ ให้ดินแน่นคือว่าเม็ดข้าวจะได้เกิดเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้ น้อยโคกลางก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะครับ พาพี่ๆน้องๆมารับชมรถหยอดข้าวนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะหยอดแต่เมล็ดพันธุ์ข้าวคือว่าบ่ได้ผสมปุ๋ยเข้าไปนะครับ ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ อีกเครื่องเครื่องอีกแบบหนึ่งนะครับคนละแบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องของในคีบูทนะครับ เพิ่นเอาไว้หยอดสำหรับที่ว่าที่พื้นที่ที่ว่าบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับนี่ครับ พื้นที่ก็ประมาณนี้นะครับคือว่ากลับไปกลับมาก็คือบ่บ่จ้างเขานะครับ ที่ก็คือว่าที่บ่ใหญ่นะครับแถวนี้ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ก็จะประมาณสิบไร่ได้ครับประมาณนี้แถวนี้นะครับ สิบไร่แล้วก็จะเป็นที่ที่ว่าที่บ่ค่อย นี่นะครับจะเป็นที่แหลมๆสวยๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็คือว่าที่บ่ใหญ่มันก็จะใส่รถ ใส่คนงานของโรงงานนะครับ ของคีบูดนะครับมาหยอดเอานะครับบ่บ่จ้างจากโรงงานนะครับ สำหรับรถอีกแบบนึงเพิ่นก็สิหยอดสำหรับที่ว่าพื้นที่กว้างๆใส่หยอดมือละเป็นร้อยๆไร่นะครับ ที่ว่าที่โล่งๆกว้างๆเลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พามาชมรถหยอดเขานะครับกับมากีฬาก่อนก่อนสิหยอดนะครับ มากีฬาดินลงก่อนแล้วก็เอารถมาหยอดเขานะครับที่ป่าข้าวโพดเก่านะครับครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอและเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดนะครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม